พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 34 และ 36 ถึง 37 บันทึกว่า เจ้าเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจ ฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้ หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้น ก็เพราะวาจาของเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะ ว่าด้วยเรื่องวาจา 1. สิ่งที่ออกจากปากล้วนออกจากใจ อยากรู้ใจคนให้ฟังสิ่งที่เขาพูดเป็นประจำ หรือคำพูดในยามคับขัน จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง 2. คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ คนพูดต้องรับผิดชอบต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า 3. วาจาดีรับพรจากมนุษย์และพระเจ้า วาจาร้ายรับภัยจากมนุษย์และพระเจ้าเช่นกัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ